ใจเย็น
เอากระเบื้องเอา
จิ้มไหม โอเคอีกหนึ่งอีกหนึ่งค่ะ
เอาวันถือ
ตุ้ยนุ้ยกินอะไรเฮ้ยมันกินยังไงนะ
เอา
เดี๋ยวก่อน
กระดาษ
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้
ว่าปูร่างแล้วล่ะ
ล่างแล้วแล้ว
อะไรอ้วนจะ
อ่าโอเค
ดุเหรอ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
พอแล้วลูกพอแล้วพอพอ
เอาไฟปืนก่อน
ทำไมเอาฟ้าสองล่ะไม่สลับสี
มันมีสีอะไร
อ้วน
ครบสีแล้ว
เลือกสีวะลูก
สีแล้ว
ชอบสีฟ้าไงเหมือนอันนี้เหรอลูก
อ๋อเหรอ
อุ้ยทำไมมันมีดอกไม้มันมีกระโปรง
อันนี้มันกินได้ไหมนี่ไอเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยอันเนี้ย
ทำไมเขาทำสวยจังเลยอะจุด
มันจะปิดไฟบ่
ได้
ฮะ
แม่นอยู่บ่
มันจะปิดไฟบ่
ผมพัดลมถังอยู่ เดี๋ยวจุดก้อนค่อยปิด
ปิดด้วย
ปิดไฟด้วยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวปิดไฟก่อนลูก
คือดีแต่ว่าต้องหาไฟแช็ก
เห็นไหมบึ้มบึ้มบึ้มบึ
มันจะระเบิดเดี๋ยว้อ้วนมัน
ม
ร้อนตอนเออ
บึ้มบึ้
อืมเดี๋ยวเขาไปจุดไฟ
ม ไหนอะโอ้ร้องเพลงยัง
เอ้ ยอาโอมาร้องเพลงเอา
ตุ้ยนุ้ยเอาเข้ามา
เร
ปิดไฟอ่ะ
็ว
ตุยนุ
อ่ะตุ้ยมานั่งข้างๆพี่อีฟ
้ย ตุยนุ้ยร้อนไหมลูก
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งสองล่างค่ะ
หนึ่งสอง
โอ้ยขาหลานถือเค้ก
โอ้โหถือ
ไปเร็ว
เอา
ปูกันเลย อ่ะ หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด
อีกรอบ birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
เอาร้องด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
Happy birthday Happy birthday
หมูคนวะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday.
อืม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday อิมตบมือ ด้วย Happy birthday Happy birthday
Yeah, happy
Happy birthday to you to อีฟขอให้
To
อืม
หลานอีฟมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะโอเคไหมคะอ่า
อืม อืม
เป่าเล
เอาเลย
ยเอาเป่า
เอาอีกเออ
ปูดปูดปูด
โอ้
เอ๊
ปูดเล
ชัยโย
ย
ห้าขวบแล้
ปากฝาบ้านพังเล
ว พี่อีฟได้ห้าขวบ
ย
เก่งมา
แล้ว
เออเอ้างงงง
ก
ตุ้ยนุ้ยรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
งง
ระวังร้อนนะคะลูกอืมเอาออกหยิบ
งงงง
ระวังมันร้อน
หยิบข้างล่างลูกหยิบข้างล่างตรงกลางโอเค
งงงงงง
ย่าอวยพรหลานสุขภาพแข็งแรงสุขภาพตัวเอง ดูย่าไปหาหมอมา
โอ้เย็นละเย็นละ
เอาก็จะได้ไม่เหมือนย่า
เป็นความดันเป็นอหย่างแน่ก่อน
เราก็กินช็อกโกแลตเอง
กินได้เลยลูกกินได้เลยลูก
กินได้เลยค่ะอัน
ความดัน
กินได้
กินนี้
ไข
เลย
แหละหยิบ
มัน
แม่มันต้องปาด
กินเลย
แล้วก็โลหิตจาง
ก่อน
โลหิตจาง
อ๋อไปเอามีดมา
เอาไปพิยุเด้อเด้อแบกไปพิยุเลยเด้อ
ไปตรวจปุ๊บรู้เลยรู้โรคเลยได้โรคมาเยอะเลย
เอามอเตอร์ไซค์ขี่เอาไปพิยุฝากพิยุด้วย
โอ้
เอา
ย
กินยาแล้วก็ไปตรวจเลือดโอ้
ไปพิยุให้ยายด้วย
ภาพตรวจอีก
ดูอ่ะยา
มีดอกไม้ตูที่
เวียนหน้าเนาะมันที่ว่าแม่ว่าแม่วินวินน่ะนะ
วินวินไหนเป็นน้ำความดัน
วิน เออ
วินวิน